สวัสดีทุกคน นี่เราพยายามตั้งกล้องแบบ เราจะพยายามอยู่ตรงกลางนะ เวลาตั้งกล้องใช่ไหม ชอบเบี้ยวมาข้างหนึ่งสังเกตหลายคลิปแล้ว เบี้ยวไปไหนข้างหนึ่งอ่ะ ก็จะมาแชร์ว่า1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราเจออะไรกันมาบ้าง เรื่องตัวเหลือง แล้วก็เรื่องพังผืดใต้ลิ้นด้วย ซึ่งโนเบลประสบเจอทั้งสองอย่างนะ ค่อนข้างหนักหนาทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคและผ่านมาได้ โนเบลออกมาจากโรงพยาบาลก็มีค่าตัวเหลืองแล้วแหละ แล้วน้ำหนักเขาก็ยังไม่ขึ้น พอ 5 วันถัดมาปุ๊บออกมาแล้ว คุณหมอเขาก็นัดตรวจตัวเหลืองอีกทีนึง สรุปก็คือความเหลืองมันขึ้นมาทุกคน น้ำหนักลดลง เขาอะมีพังผืดใต้ลิ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เขาอะน้ำหนักไม่ขึ้นแล้วตัวก็เหลือง จริงๆอะมันไอตัวเหลืองเนี่ยมันมีหลายสาเหตุ อีกสาเหตุหนึ่งที่แป้งกับโนเบลเจอก็คือกรุ๊ปเลือดเขากับกรุ๊ปเลือดเราอะไม่ตรงกัน แต่ทีเนี้ยที่แป้งสังเกตก็คือไอพังผืดใต้ลิ้นเขาอะพอเวลาเขาดูดใช่ไหม ปกติอะเด็กดูดนมอะเขาตัวเล็กอยู่อะเนาะ แรงดูดเขาก็ยังไม่มี ยิ่งมีพังผืดใต้ลิ้นอีกอะ มันทำให้ประสิทธิภาพในการที่น้ำนมมันจะออกมามันน้อยลง ทำให้เขาอะเหมือนแบบเรารู้สึกว่าโหดูดเยอะมากเลย แต่จริงๆคือน้ำนมมันไม่ได้ออกมาเยอะเหมือนที่เราเห็น น้ำหนักเขาเลยไม่ขึ้น แล้วเราอะไม่รู้ แล้วเราอะไปเช็คราคามา มีราคาตั้งแต่แบบหมื่น 20,000 30,000 ตัดพังผืดใต้ลิ้นอย่างเดียวนะ ไปดูมาแบบไปอ่านมา เฮ้ย อ๋อ ที่ศิริราชก็มี แล้วก็ราคาไม่แพง ประมาณ 1,400 กว่าบาท ก็คือตีไป 1,500 กลมๆ ก็เลยเลือกไปศิริราช ตอนที่โนเบลเกิดมา โรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแบบโนเบลเป็นเคสซีเรียสหรืออะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เราอ่ะแบบอยากลองหาหลายๆที่ดูเนาะ ด้วยความที่เป็นมนุษย์แม่อยากรู้อ่ะว่าถ้าไปที่นี่เขาจะว่ายังไง ถ้าไปที่นี่เขาจะว่ายังไงใช่ไหม พอไปเสร็จปุ๊บ หนึ่งเลย ที่จอดรถไม่มี <laughs> หายากมาก ถ้าไปอ่ะต้องไปทำบัตรก่อนใช่ไหม เขาเปิดทำบัตรตอน 7 โมง เราก็ไปตั้งแต่ประมาณ 6 โมงนิดๆ ก็คือไม่มีที่จอดรถแล้วอะพาแม่ไปด้วยแม่คืออาม่าโนเบล ให้แฟนเราอะ drop ลง แล้วก็ให้เขาไปวนหาที่จอดรถเลย แล้วเราก็ไปกับแม่เราสองคน แนะนำนะ เอารถเข็นไปด้วย เพราะว่าแบบอุ้มเนี่ยเมื่อยชัวร์กว่าจะได้กลับบ้านนะทำบัตร 7 โมงใช่ไหมคะ พอทำบัตรเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เราอะไปที่คลินิกนมแม่เลย ก็จะมีพยาบาลแนะนำการเข้าเต้า การสังเกตลูกหิว จับลูกเลยยังไง ปลุกลูกยังไง วิธีป้อนแบบ เฮ้ย คือดี มีความรู้แบบดีมาก แนะนำนะ ไปได้อะไปเลย พอ 10 โมงปุ๊บเราก็ไปรอที่แผนก แล้วก็รอคุณหมอมา พอเราเข้าไปในห้องอ่ะ ก็จะมีพยาบาล แล้วก็มีคุณแม่ ประมาณ 7-8 คนอะอุ้มลูกนั่งเรียงกันอยู่นะ ก็รอสักพักหนึ่งพอคุณหมอมาตัดประมาณไม่ถึง 10 นาที 15 นาทีก็เสร็จแล้ว กลับบ้านได้ เบ็ดเสร็จก็คือ 11 โมงเสร็จพอเสร็จปุ๊บก็กลับไปที่คลินิกนมแม่ต่อแบบเหมือนกับเรารู้ความต่างเลยนะ ตอนเข้าเต้าตอนที่โนเบลยังไม่ตัดพังผืดอะกับตอนที่เข้าเต้าตอนที่เขาตัดพังผืดแล้วต่างกัน เขาอะเหมือนดูดแล้วแบบ ดูด ได้ดีขึ้นแล้วเราเจ็บน้อยลง ตอนพยาบาลมาเช็คก็บอกว่าของโนเบลอะค่อนข้างที่จะเป็นหนักนะ ตัดเถอะ ก็เลยตัดไปเลย แล้วจริงๆแล้วแป้งแนะนำนะ เป็นมากเป็นน้อยก็ควรตัด มันมีผลไม่ว่าเรื่องกินนม เรื่องการพูดการออกเสียงในอนาคตอะคือ ตัดไปเลย พอตัดปุ๊บไม่มียาไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องอะไรเลยก็คือกินนมปกติ แนะนำเลยเพราะว่ามีทั้งคลินิกนมแม่ที่เขาแนะนำแล้วแบบพยาบาลน่ารักมากน่ารักน่ารักน่ารักคุยถามได้ทุกเรื่องเลย ไปคลินิกนมแม่จ้ะพอโนเบลอะตัดพังผืดใต้ลิ้นเสร็จใช่ไหมรอบแรกคือน้ำหนักไม่ขึ้นใช่ไหมราคาตัวเหลืองยังขึ้นอยู่ พอกลับไปรอบสองอะ น้ำหนักเขาขึ้นแล้ว กลับมาจากศิริราช3 วันปุ๊บน้ำหนักเขาขึ้นมา 0.5 เยอะนะขึ้นมาครึ่งโลเลยจากที่แบบ กลับมาบ้านไม่ขึ้นเลยค่าตัวเหลืองลดไปแบบลดไปนิดนึง มันเป็นเพราะเนี่ยพังผืดใต้ลิ้นจริงๆอะ อย่ามองข้ามนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะตอนเนี้ย เดือนหนึ่งละ ถ้ามองเนี่ยคือตัวเขาไม่เหลืองแล้วแหละ ก็คือดี พอครบเดือนใช่ไหมไปฉีดวัคซีนมาแล้วเราไม่รู้เหมือนเขาจะมีไข้อ่อนๆแต่เราวัดไข้อะไข้มันไม่ขึ้นหรอกแต่เวลาเราจับตัวเขาอะ ตัวเขาร้อนมากจนตกใจไปหมดเลยกล่อมๆใช่ปะวางปุ๊บร้องวางปุ๊บร้องเที่ยงคืนถึง 9 โมงเช้าว่าทุกคน เขาร้องไห้จริงจังแบบน่าสงสารมากแล้วก็ เฮ้ยลูกเราเป็นอะไรเกือบจะพาไปหาหมอละ คิดไปได้ว่าเฮ้ย ออกไปฉีดวัคซีนมานี่นะ ก็เลยรอสัก 2-3 วัน ดีขึ้นจริงๆแล้วอะ ช่วงเดือนเนี้ยมันก็ยังหนักอยู่ยังตื่นทุกๆ 2-3 ชั่วโมงอยู่ช่วงเนี้ยเขาจะเริ่มแบบ อยากให้อุ้มอยากให้กล่อมอยากให้ยืนเดินไปเดินมานานๆก็ สู้ๆนะเนี่ยแบบ ร้าวไปหมดเลยทุกคนปวดก็ปวดร้าวก็ร้าวแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปนะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะ เนี่ยแหละที่จะแชร์ก็คือแบบเลยคร่าวๆมีอะไรบ้างไปฉีดวัคซีนมามีอาการไข้ยังไงบ้าง รอบหน้าจะได้เตรียมตัว แล้วก็ แนะนำโรงพยาบาลที่จะให้ไปตัดด้วยอีกอันหนึ่งเนาะ ส่วนคุณแม่ทุกคนนะคะที่เพิ่งคลอดหรือว่าเลี้ยงลูกนะสู้ๆนะ ดูสิ ตาเราเนี่ยตุยไปหมดแล้วนะทุกคนแล้วก็คล้ำไปหมด ไว้จะมาแชร์กันอีกนะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ คลิปนี้จบลงแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็ถ้ามีประสบการณ์หรือว่ามีคำถาม มีอะไรจะแชร์อะไรเหมือนกันเนี่ย คอมเมนต์ลงไปได้นะ หรือว่าแบบไปที่เพจก็ได้ เพจ Facebook มันก็มีแม่ๆที่เหงาๆ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเหงาๆ อย่าเป็นซึมเศร้านะ หาเพื่อนคุยนะ รู้ไหม <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย